สวัสดีค่ะ จากสวนคนมือบอนชุมแพนะคะ วันนี้มาชมไม้สายอโลคาเซียนะคะ เป็นกลุ่มหูช้างด่างเหลืองนะคะ อันนี้เป็นไซส์เข่งเลยนะ นี่ไซส์แม่ใหญ่เลยนะคะ งามๆค่ะ เรามาชมไม้ด่างนะคะ อันนี้งามงามเลยด่างกระจายแบบ สวยมากเลยนะคะตัวนี้ จัดตามคำ เรียกร้องนะคะ ลูกค้าบอกอยากชมไม้หูช้างบ้าง วันนี้ก็มาจัดให้แล้วนะคะ โตไม่ทันนะคะ ทางเนี้ยเราขายเกือบทุกวันนะคะ แต่ว่าต้องจัดตามคิวไปก่อนนะคะ สวยๆเลยค่ะ แต่ว่า หน่อก็ มีแต่ว่าต้องให้เวลาก่อนนะคะ เพราะว่ามันทำไม่ทันค่ะ แบบส่วนมากจะจองเดี๋ยวจะเคลียร์คิวไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยก็ทักมาถามได้นะคะ ว่ามีแบ่งก็จะให้ชมให้ชมนะคะ แต่ว่าถ้าจะติดต่อมาทางนิ่มก็จะให้ add ไลน์มาได้นะคะ add ไลน์เบอร์โทร นิ่มจะแปะไว้ให้นะคะ อันนี้ต้นใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ แต่ว่า ลูกเราจะแบบ หน่อใหญ่เลยนะคะ อันนี้มีหน่อเล็กก็มี แต่ถ้าเป็นข้างๆเนี่ย ถ้าเป็นเล็กๆใบเรียวๆนะเป็นไม้ไข่นะคะ ตัวนี้ไม้ไข่ค่ะ แต่ถ้าเป็นใบกว้างๆเนี่ยจะเป็นไม้หน่อแบบนี้ไม้หน่อเลย เนี่ยติดกันเลยนะคะ ตัวนี้ ติดกัน มีเขี้ยวมาอีกแล้วเนี่ย แต่ถ้าตัวนี้อาจจะเป็นไม้ไข่ค่ะ เพราะว่าใบแหลมๆนะคะ ดูง่าย อันนี้เป็นกอเลย ปล่อยจนลืม อันนี้ด่างฮาร์ปเลยค่ะ สวย อันนี้ช้าง สวยมาก ตอนนี้ว่าจะบอกว่าช่วงนี้กระแสมานะคะ ใครยังไม่มีก็ให้ตามเก็บได้เลยนะคะ แต่ว่านิ่มก็อาจจะแบ่งเป็นบางครั้งนะคะ เพราะว่ายัง มีต้นอยู่ แต่ว่าขอให้ต้นแข็งแรงก็ถึงจะปล่อยได้ แล้วก็สนใจก็ทักมาได้นะคะ แต่ว่า เราจะคัดต้นแข็งแรงถึงจะปล่อยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ เดี๋ยวหน่อนี่มีอยู่ แต่ว่าต้อง ให้เวลาแบบอนุบาลอีกเกือบ15 วันนะคะ ถึงจะพร้อมปล่อย พร้อมบินไปบ้านใหม่นะคะ อันนี้สวยๆเลยค่ะ โตไม่ทันเลยขายทุกวันเลยค่ะ แบบเนี้ย เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นหูช้างด่างขาวนะคะ เพราะว่า อันนี้ก็ไม่ทันเหมือนกัน เพราะว่าลูกค้าก็ชอบ เพราะว่ารอบนี้กระแสมานะคะ หูช้างขาว อันนี้แค่หน่อไปแล้ว อันนี้ต้นแม่เขียว แต่ว่าจะเป็น หูช้างขาว แต่ลูกก็ด่างนะตัวนี้ นี่ด่างค่ะ อันนี้แม่เขียวนะคะ ตัวนี้ มาดูหูช้างขาวนะคะ อันนี้ก็แม่ มีแม่เขียวนะคะ ตัวนี้ นี่หน่อลูก อันนี้ลูกก็ด่างขาว นี่ค่ะ อันนี้ต้นเล็กเนี่ย ชำน้ำเลยเนี่ย ฝนสาดเนี่ย ลูกหลงเข้ามาเพราะฝั่งเนี้ย ฝนสาดเข้ามาค่ะ อันนี้จะต้นหูช้างขาว แต่ลายนี้จะเป็นลายไม้ไทยนะคะ ไม้ไทยด่าง วากิวนะคะ ตัวนี้ สวยนะคะ ตัวนี้จะเป็นด่างวากิวแบบด่างกระจายเต็มใบนะคะ เป็น ไม้ไทยด่างวากิวนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะด่าง แบบเต็มใบกระจายนะคะ ส่วนต้นติดข้างๆเนี่ยจะเป็น ไม้นอกนะคะ ตัวนี้ไม้นอก จะเป็น ของนำเข้าสายอเมริกานะคะ ตัวนี้จะเป็นอเมริกานะคะดูต้นเทียบกันได้นะคะ คือต่างกันเลยนะคะ เพราะว่าลายเนี่ย จะออกแนวแบบว่า ลายโอกิเป็นลายทหารนะคะ แบบเนี้ยใช่ นี่มันจะเป็นด่างแบบนี้เลยนะคะ แยกง่ายนะคะ เราจะมาดูลำต้นนะคะ คือตัวนี้ไม้ ของอเมริกานะคะลำต้นลาย ลงก้างแบบนี้นะคะ ของไม้อเมริกานะคะ ตัวนี้ ส่วนไม้ไทยเนี่ยก็จะมาดูลักษณะลำต้นนะคะ มัน ด่างแบบว่าติดเขียวนะคะ ตัวนี้เขียว อันนี้เขียวนะคะ ตัวนี้เขียวเลย เดี๋ยวถ้าตัวนี้เห็นขาวชัดเจนเลย แยกง่ายนะคะ ตัวนี้ จะดูแต่ลายก็ได้นะคะ ลายเนี่ย อันนี้เป็นไม้ นำเข้านะคะ ลายนี้เป็นของอเมริกาค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นไม้ไทยนะคะ จะเป็นลายหน้าตาแบบนี้นะคะ มีน้อยนะ มันยังไม่เยอะเนี่ย ใช้เวลาก่อนนะคะ ตัวนี้ จะทำไปเรื่อยๆ ส่วนมากจะโดนหลังบ้านนี่ แพ้ใบเทาทุกทีเลย <laughs> ตั้งแม่ก็โตไม่ทันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ไทยนะคะ ลายด่างวากิวค่ะ ตัวเนี้ย สวยๆ นี่งามเลย ตัวนี้ก็สวยๆ แต่ว่าสวนนิ่มจะมีเป็นไม้ไทยนะคะ ตัวนี้มีไม้ไทย ตัวนี้ไม้ไทยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไม้เมกา เมกามีน้อยกว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่าปล่อยขายไปเรื่อยๆ แต่บางทีนี่ ลูกค้าก็ทักมาก็ โตไม่ทันค่ะ แต่ขอเวลาก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อันไหนมีแบ่งกันนิ่มก็ ทักมาได้นะคะ นิ่มจะแปะเบอร์โทรไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่ว่ามีพร้อมแบ่งก็จะมีเหลืออยู่3ต้นนะคะ ตัวนี้จะเป็น กระถางเบอร์6นะคะ อันนี้เป็นกระถางเบอร์6นะคะ ตอนนี้บอกเลยนะคะว่ามีกระแสมาแล้วนะคะ เพราะว่าใครยังไม่มีให้รีบเก็บไว้เลยค่ะ ก่อนจะขึ้นราคานะคะ รอบนี้เนี่ยเริ่มขยับแล้วนะคะ คือจะไปตามตลาดนะคะ นี่ค่ะ มี3ตัว เอ้ย มี3ต้นนะคะ ที่พร้อมแบ่งนะคะ สนใจนะทักมาได้นะคะ แต่ต้นนี้จะเป็นลายไม้ไทยนะคะ ตัวนี้ไม้ไทยค่ะ สนใจจะทักมาได้นะคะ เป็นกระถางเบอร์6ค่ะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นไม้เมกาด่างสวย สวยแบบขาวงามเลยนะคะ แล้วแต่ผู้ชมนี้ชอบนะคะ ในสายตาเราจะถูกใจนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไม้เมกาค่ะ ความสูงนี้ก็เกือบจะ40นะคะ 35 ถึง 40ค่ะ ตัวนี้กระถางเบอร์6เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปส่องหาก่อนมีไหม หูช้าง ตัวนี้กระถางใหญ่อยู่ หูช้างเหลือง ตัวนี้หูช้างเหลืองค่ะ อันนี้มีหูช้างเหลืองด้วย มี สนใจเนี่ยทักมาได้นะคะ ส่วนหูช้างเหลืองก็มี อันนี้มีอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปหาก่อนว่ามีไหม อันนี้ยังดูไม่ออกเลย จะเป็นด่างเหลืองหรือด่างขาว มันออกติดสีมิ้นท์ค่ะตัวนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยกำลังจะปั้นฟอร์มนะคะ จะให้แข็งแรงก่อนนะคะ ตัวนี้ ของมีอยู่แต่ว่ากำลังจะปั้นฟอร์มให้สีมันกัดสีก่อนนะคะ ตัวนี้ วันนี้นิ่มพาชมตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปชมไม้อยู่ในตู้นะ เพราะว่า อยู่ในตู้นี้ทำอยู่หลายต้นอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ มาต่อนะคะ อยู่ในตู้นี้กำลังอบอยู่นะคะ ของนี้มีแต่ว่าต้องให้แข็งแรงก่อนอีกนะคะ อีกประมาณสัก10 วันได้นะคะ จะไม่อยากจะปล่อยเร็วอยากให้ต้นไม้แข็งแรงให้ถึงมือลูกค้าจะได้ เลี้ยงได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้ ชุดนี้ยังนะคะ ยังไม่ปล่อยนะคะ เดี๋ยวจะมีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็จะมีเหมือนกันนะคะแต่อบอยู่เหมือนกันทำได้อยู่ประมาณ3 วันนะคะถึงนี้3 วันละ แต่ว่ารออีกเป็น10 วันอยู่ ถึงจะได้ให้พักไม้ต่อนะคะ วันนี้พาชมเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้าติดตามนะคะ ขอบคุณมากนะคะ จากสวนคนมือบอนชุมแพนะคะ บ๊ายบาย